สวัสดีครับพบกับผมชัยนะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมนะครับรถ Fortuner นะครับ ที อาร์ ดี Sport นะครับ สามจุดศูนย์ ขับ สี่ ปี สิบสามจุดสิบสี่ ครับมาดูสภาพรถที่เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยท่านใดที่กำลังมองหาเจ็ดที่นั่งสวยๆ และกิ๊บๆนะครับ มาดูนะครับรอบๆคันนะครับล้อแม็กให้มาแล้วนะครับ มาดูเลยนะครับ นี่คือสภาพเรือนริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ ที อาร์ ดี Sport นะครับ มาดูภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับสภาพที่ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับเพิ่งมาหมาดๆเลยพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ขับสี่นะครับ ชัดเจนนะครับเกียร์ออโต้นะครับสบายๆครับกับสภาพรถก่อนออกผมบอกให้เดี๋ยวปรับให้สวยๆเลยนะครับ และนี่ก็คือ Fortuner ที อาร์ ดี Sport นะครับ ปี สิบสามจุดสิบสี่ ตอบโจทย์ทุกคนที่อยากได้รถสวยๆ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ ปิ๊งแน่นอนครับ อยากได้รถสวยติดต่อชัยครับ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ แปด สอง ครับ สวัสดีครับ